ก็พลอยอันนี้เราถ่ายจากแสงธรรมชาติเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจากแสงที่มีไฟนะครับไฟสปอไฟนีออน อันนี้แสงธรรมชาติก็สวยนะครับสวย เป็น ให้รู้ว่าพลอยสีเนื้อเข้มนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ สีเข้มเป็นอย่างนี้สนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งร้านเจเจมส์จันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ เรื่องพลอยแล้วเรา ว่า ตอนนี้หาคนที่ตั้งใจจะทำจริงๆก็น้อยนะครับ ส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาตลาด แขกตลาดต่างประเทศ วันนี้เราก็มาคิดว่าเราบุกตลาดคนใช้โดยตรง ราคาเราก็คุยกันได้นะครับ เราก็เรียกความศรัทธา เรียกความเชื่อถือกลับมา เราก็โชว์หน้าโชว์ตาอยู่ที่ YouTube นะครับ ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ